สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระไม่มีอยู่จริง โดยกับผมนอสโตไลเซอร์ครับ
เฮ้ยทำงานไม่ใช่เล่นเกมอีกอย่างชื่อรายการสาระมีอยู่จริงนะเว้ยเฮ้ย
อ๋อครับขอโทษครับ รายการสาระมีอยู่จริงนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของอารยธรรมจีนครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมคิดว่าอารยธรรมจีนที่เด่นๆที่สุดคือเรื่องของ
ซูชิหมิงนะครับเฮ้ยเกี่ยวกับพวกเนี่ย
ซูชิหมิงครับ เกี่ยวอ่ะครับเชิญรับชมได้เลยครับ อารยธรรมจีนครับ ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอารยธรรมยาวนานที่สุดประเทศหนึ่ง
ยาวจนพูดไม่ได้ว่ามันยาวขนาดไหน
ครับผม โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สามารถค้นคว้าได้นะครับบ่งชี้ว่าอารยธรรมจีนมีอายุถึง 10,000 ลบ 5,000 ปีนะครับ
เท่ากับเท่าไหร่วะ
ก็ 5,000 ปีไงครับ หลักฐานที่สำคัญของอารยธรรมจีนคือการสร้างระบบภาษาเขียนและการพัฒนาแนวคิดลัทธิขงเบ้งนะครับ
ขงจื้อเว้ย
เมื่อประมาณศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตศักราชครับ ประวัติศาสตร์จีนมีทั้งช่วงที่เป็นปึกแผ่นและแตกแยกออกเป็นอาณาจักรสามก๊กนะครับ
ไม่ใช่ละ
ครับ
ไอ้บ้า
แตกแยกเป็นหลายอาณาจักรสลับกันไปนะครับ ในบางครั้งก็ถูกปกครองโดยชนชาติอื่น วัฒนธรรมของจีนมีอิทธิพลอย่างสูงต่อชาติอื่นๆในทวีปเอเชีย ซึ่งถ่ายทอดไปทั้งการอพยพ การค้า การยึดครองนะครับ อารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ มีแหล่งอารยธรรมที่สำคัญอยู่2แหล่งคือ 1. ลุ่มแม่น้ำหวงโห พบความเจริญที่เรียกว่าวัฒนธรรมหยางเชานะครับ พบหลักฐานที่เป็นเครื่องปั้นดินเผามีลักษณะสำคัญคือ เครื่องปั้นดินเผาเป็นลายเขียนสี มักเป็นลายเลขาคณิต เช่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรกันนะครับ ลายพืช นก สัตว์ต่างๆ และพบใบหน้ามนุษย์ สีที่ใช้เป็นสีดำหรือสีม่วงเข้มนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการพิมพ์ลายหรือขูดสลักลายเป็นรูปลายจักสานลายเชือกทาบนะครับ อันที่สองคือลุ่มแม่น้ำแยงซีนะครับ บริเวณมณฑลชานตุงนะครับ พบวัฒนธรรมหลงซาน พบหลักฐานที่เป็นเครื่องปั้นดินเผามีลักษณะสำคัญคือ เครื่องปั้นดินเผามีเนื้อละเอียด สีดำขัดมันเงาเงา คุณภาพดี เนื้อบางและแกร่ง เป็นภาชนะสามขานะครับ สมัยประวัติศาสตร์ของจีนนะครับ แบ่งได้4ยุคดังนี้นะครับ 1. ประวัติศาสตร์สมัยโบราณครับ เริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชาง สิ้นสุดสมัยราชวงศ์โจวนะครับ 2. นะครับ ประวัติศาสตร์สมัยจักรวรรดิเริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์จินนะครับ จนถึงปลายราชวงศ์ชิงหรือราชวงศ์เชงนะครับ
หรือราชวงศ์ป้าเชง
ปะเชงบ้าเลยแล้ว ประวัติศาสตร์สมัยใหม่นะครับ เริ่มตั้งแต่ปลายราชวงศ์เชงจนถึงการปฏิวัติเข้าสู่ระบอบสังคมนิยมนะครับ สุดท้ายนะครับ ประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เริ่มตั้งแต่จีนปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเข้าสู่ระบอบสังคมนิยม หรือคอมมิวนิสต์นะครับ จนถึงปัจจุบัน
อารยธรรมจีนในสมัยราชวงศ์ต่างๆ มีดังนี้นะครับ 1. ราชวงศ์ชางเป็นราชวงศ์แรกของจีน มีการปกครองแบบนครรัฐ มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้เป็นครั้งแรก พบจารึกบนกระดองเต่าและกระดูกวัว เรื่องที่จารึกส่วนใหญ่เป็นการทำนายโชคชะตาจึงเรียกว่ากระดูกเสี่ยงทาย มีความเชื่อเรื่องการบูชาบรรพบุรุษนะครับ ราชวงศ์โจวแนวคิดด้านการปกครองเชื่อเรื่องกษัตริย์เป็นโอรสแห่งสวรรค์นะครับ เริ่มต้นยุคศักดินาของจีน เกิดลัทธิขงจื๊อที่มีแนวทางเป็นแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมนะครับ เน้นความสัมพันธ์และการทำหน้าที่ของผู้คนในสังคมระหว่างจักรพรรดิกับราษฎร เน้นความกตัญญูเคารพผู้อาวุโสให้ความสำคัญกับครอบครัวนะครับ เน้นความสำคัญของการศึกษานะครับ เกิดลัทธิเต๋าโดยเหล่าจื้อที่มีแนวทางเน้นการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายไม่ต้องมีแบบแผนพิธีรีตองใด ๆ เน้นปรับตัวเข้าหาธรรมชาติ ลัทธินี้มีผลต่อศิลปินกวีและจิตรกรจีนนะครับคำสอนทั้งสองลัทธิเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนนะ ราชวงศ์จีนหรือราชวงศ์ฉินนะครับ จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่สามารถรวมดินแดนของจีนให้เป็นจักรวรรดิได้ นั่นก็คือพระเจ้าจินซีฮ่องเต้ ในสมัยนั้นมีการใช้เหรียญกระสาบมาตราชั่งตวง วัดนะครับ ราชวงศ์ฮั่นเป็นยุคทองด้านการค้าของจีน มีเส้นทางการค้าที่เรียกว่าเส้นทางสายไหมนะครับ
เส้นทางนุ่มนิ่มนั่นเอง
จะบ้านะลัทธิขงจื๊อ คำสอนถูกนำมาใช้เป็นหลักในการปกครองประเทศนะครับ มีการสอบคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการที่เรียกว่า จอหงวน ราชวงศ์ ซุย
สุย
สุยอ่ะสุยก็สุย
อ้าว
เป็นยุคแตกแยกแบ่งเป็นสามก๊กที่แม่งตบตีกัน200กว่าปี
เฮ้ย
มีการขุดคลองเชื่อมแม่น้ำฮงโหและแม่น้ำแยงซีเกียงเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านการคมนาคมนะครับ ราชวงศ์ถังแตกนะครับ
ถัง
ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของอารยธรรมจีน นครฉางอานเป็นศูนย์กลางของซีกโลกตะวันออกในสมัยนั้นนะครับพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก พระถังซัมจั๋งเดินทางไปศึกษาพระไตรปิฎกในชมพูทวีป ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้ไปเจอหงอคงแล้วก็คนอื่นๆ
อย่านอกเรื่องเฮ้ย
เป็นยุคทองของกวีนิพนธ์จีน กวีคนสำคัญเช่น
หวังเว่ยหลีไปตู้ฟู่
ศิลปะแขนงต่างๆ มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ราชวงศ์ซ้อง มีความก้าวหน้าในการเดินเรือสำเภา รู้จักการใช้เข็มทิศ ลูกคิด ประดิษฐ์แท่นพิมพ์หนังสือก่อนยุโรปนะครับ รักษาโรคด้วยการฝังเข็มนะครับ ราชวงศ์หยวนเป็นราชวงศ์ชาวมองโกที่เข้ามาปกครองจีน ฮ่องเต้องค์แรกคือกุบไหลข่านนะครับ ชาวตะวันตกเข้ามาติดต่อค้าขายเป็นอย่างมากอย่างเช่น มาร์โคโปโลพ่อค้าชาวอิตาลีนะครับ ราชวงศ์หมิงหรือราชวงศ์เหมิงนะครับ วรรณกรรมนิยมการเขียนนวนิยายที่ใช้ภาษาพูดมากกว่าการใช้ภาษาเขียน ซึ่งมีนวนิยายที่สำคัญได้แก่สามก๊กกับไซอิ๋วนะครับ ส่งเสริมการสำรวจเส้นทางเดินเรือทางทะเล สร้างพระราชวังหลวงปักกิ่ง วงเล็บ วังต้องห้ามนะครับ ราชวงศ์ชิงหรือราชวงศ์เซ็งนะครับ
ราชวงศ์ประเชง
จะบ้านะ เป็นราชวงศ์เผ่าแมนจู เป็นยุคที่จีนเสื่อมถอยความเจริญทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้น เริ่มถูกรุกรานจากชาติตะวันตก เช่นสงครามฝิ่น ซึ่งจีนรบแพ้อังกฤษทำให้ต้องลงนามในสนธิสัญญาหนานกิงนะครับ
ต่อเลยครับ
ปลายยุคราชวงศ์ชิง พระนางชูศรีไทเฮาเข้ามามีอิทธิพลในการบริหารประเทศเป็นอย่างมากเลยนะครับ
จีนยุคสาธารณรัฐและยุคคอมมิวนิสต์ ปลายยุคราชวงศ์ชิง ดร.ซุนยัตเซนจัดตั้งสมาคมสันนิบาตเพื่อล้มล้างราชวงศ์ชิง โดยประกาศลัทธิไตรราช ประกอบด้วย 1. หลักเอกราช 2. หลักแห่งอำนาจอธิปไตยของประชาชน 3. หลักความยุติธรรมในการครองชีพ ส่วนนโยบายปฏิวัติคือ โค่นล้มราชวงศ์มันจู และจัดตั้งรัฐบาลประชาชน จัดตั้งรัฐบาลตามระบอบสาธารณรัฐ จัดตั้งที่ดินให้แก่ประชาชน และก่อตั้งพรรคชาตินิยม หรือพรรคก๊กมินตั๋งขึ้นในที่สุด ต่อมาซุนยัตเซนได้ร่วมมือกับยวนซีไขทำการปฏิวัติล้มล้างราชวงศ์ชิงได้สำเร็จ เปลี่ยนการปกครองเข้าสู่ระบอบสาธารณรัฐ มีการแย่งชิงอำนาจของผู้นำทางการทหาร เรียกว่ายุคขุนศึก ซุนยัตเซนได้เสนอให้ยวนซีไขเป็นประธานาธิบดีของสาธารณรัฐจีน ส่วนยวนซีไขคิดสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิและรื้อฟื้นระบบศักดินา ดร.ซุนยัตเซนจึงตั้งพรรคก๊กมินตั๋ง
เมื่อยวนซีไขได้เสียชีวิตลงนะครับ ดร.ซุนยัตเซนก็ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีต่อ แต่ก็เป็นได้ไม่นานก็เสียชีวิตลง หลังจากดร.ซุนยัตเซนได้เสียชีวิตลงไปนั้น เจียงไคเซ็กขึ้นเป็นผู้นำพรรคก๊กมินตั๋งและผู้นำของประเทศจีนนะครับ แต่รัฐบาลเจียงไคเซ็ก ก็ต้องพบปัญหาฉ้อราษฎร์บังหลวงกดขี่ราษฎร จึงทำให้จีนเกิดการปฏิวัติอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตุงนะครับ ซึ่งรัฐบาลเจียงไคเซ็กต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แต่แพ้นะครับ เหมาเจ๋อตุงสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นะครับ หลังจากเหมาเจ๋อตุงเสียชีวิตเติ้งเสี่ยวผิงขึ้นเป็นผู้นำประเทศจีนแทน ประกาศพัฒนาประเทศโดย นโยบาย 4 ทันสมัยนะครับ ด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการทหาร วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยอนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศได้นะครับ ศิลปวัฒนธรรมของจีนนะครับ 1. จิตรกรรมมีวิวัฒนาการมาจากการเขียนตัวอักษรจีน จารึกบนกระดูกเสี่ยงทาย เพราะตัวอักษรจีนมีลักษณะเหมือนเป็นรูปภาพนะครับ งานจิตรกรรมของจีนรุ่งเรืองมากในสมัยราชวงศ์ฮั่น มีการเขียนภาพและแกะสลักบนแผ่นหินนะครับ สมัยราชวงศ์ถังมี การพัฒนาการใช้พู่กันสีและกระดาษภาพส่วนใหญ่ ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาและลัทธิเต๋านะครับ สมัยราชวงศ์ซองจิตรกรรมนับ ว่าเด่นมาก ภาพวาดมักเป็นภาพมนุษย์กับธรรมชาติ ทิวทัศน์และดอกไม้นะครับ
ประติมากรรมของจีน ส่วนใหญ่เป็นเครื่องปั้นดินเผา มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ ทำจากดินสีแดง มีลวดลาย แดง ดำ และขาว เป็นลวดลายเรขาคณิต สมัยราชวงศ์ชาง มีการแกะสลักงาช้าง หินอ่อน และหยกตามความเชื่อ ความนิยมของชาวจีนที่เชื่อว่าหยกทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความสุขสงบ ความรอบรู้ ความกล้าหาญ ภาชนะสำริดเป็นหม้อสามขา สมัยราชวงศ์ถังมีการพัฒนาเครื่องเคลือบดินเผาเป็นเคลือบสามสี คือ เหลือง น้ำเงิน เขียว ส่วนเขียวไข่กามีชื่อเสียงมากในสมัยราชวงศ์ซ้อง ส่วนพระพุทธรูปนิยมสร้างในสมัยราชวงศ์ถัง ทั้งงานหล่อ สำริดและแกะสลักจากหิน ซึ่งมีสัดส่วนงดงาม สมัยราชวงศ์เหมิง เครื่องเคลือบได้พัฒนาจนกลายเป็นสินค้าออก คือเครื่องลายครามและลายสีแดง ถึงราชวงศ์ชิง เครื่องเคลือบจะนิยมสีสันสดใส เช่น เขียว แดง ชมพู สถาปัตยกรรมของจีน กำแพงเมืองจีนสร้างในสมัยราชวงศ์จิ๋นเพื่อป้องกันการรุกรานของมองโกล เมืองปักกิ่งสร้างในสมัยราชวงศ์หยวน โดยกุบไลข่าน ซึ่งได้รับการยกย่องทางด้านการวางผังเมือง ส่วนพระราชวังปักกิ่งสร้างในสมัยราชวงศ์เหมิง พระราชวังฤดูร้อน สร้างในสมัยราชวงศ์เชง โดยพระนางซูสีไทเฮา ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างยุโรปและจีนโบราณ วรรณกรรม สามก๊กสันนิษฐานว่าเขียนในคริสตศตวรรษที่ 14 เป็นเรื่องราวของความแตกแยกในจีนตั้งแต่ปลายสมัยราชวงศ์จินจนถึงราชวงศ์ฮั่น ซ้องกัง เป็นเรื่องประท้วงสังคม เรื่องราวความทุกข์ของผู้คนในมือชนชั้นผู้ปกครอง สะท้อนความทุกข์ของชาวจีนภายใต้การปกครองของพวกมองโกล ไซอิ๋ว เป็นเรื่องราวการเดินทางไปนำพระสูตรจากสวรรค์ทางตะวันตกมายังประเทศจีน จินผิงเหมย หรือดอกบัวทอง แต่งขึ้นในราวคริสตศตวรรษที่ 16 ถึง 17 เป็นนิยายเกี่ยวกับสังคมและชีวิตครอบครัว เป็นเรื่องของชีวิตที่ร่ำรวย มีอำนาจขึ้นมาโดยเล่ห์เหลี่ยม แต่ด้วยการทำชั่วและผิดศีลธรรม ในที่สุดก็ต้องได้รับกรรม หงโหลมุ่ง หรือความฝันในหอแดง เด่นที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 18 เรื่องราวเต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดี อิจฉาริษยากัน ผู้อ่านจะรู้สึกเศร้าสลดต่อชะตาชีวิตของพระเอกและนางเอก เนื้อเรื่องสะท้อนเห็นสังคมศักดินาของจีนที่กำลังเสื่อมโทรมก่อนการเปลี่ยนแปลงสังคมเข้าสู่ยุคใหม่ บันทึกประวัติศาสตร์ของซื่อมาเฉียน การถ่ายทอดอารยธรรมจีนสู่ดินแดนต่างๆ อารยธรรมจีนแผ่ขยายขอบข่ายออกไปอย่างกว้างขวางทั้งในเอเชียและยุโรป
กว้างมาก
อัน อยากผลมาจากการติดต่อทางการทูตการค้าการศึกษาตลอดจนการเผยแผ่ศาสนา อย่างไรก็ตาม ลักษณะการถ่ายทอดแตกต่างกันออกไปนี้ ดินแดนที่เคยตกอยู่ในภายใต้การปกครองของจีนเป็นเวลานานเช่นเกาหลีและเวียดนาม จะได้รับอารยธรรมจีนอย่างสมบูรณ์ทั้งในด้านวัฒนธรรมการเมืองขนบธรรมเนียมประเพณีการสร้างสรรค์และการแสดงออกทางศิลปะ
เยอะแยะไปหมด
ทั้งนี้พระราชสำนักจีนจะเป็นผู้กำหนดนโยบายและบังคับให้ประเทศทั้งสองยอมรับวัฒนธรรมจีนโดยตรง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อารยธรรมจีนได้รับการยอมรับในขอบเขตจำกัด มากที่เห็นอย่างชัดเจนคือการยอมรับระบบบรรณาการของจีน
ในเอเชียใต้ประเทศที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับจีนอย่างใกล้ชิดก็คือ อินเดีย พระพุทธศาสนามหายานของอินเดียแพร่หลายเข้ามาในจีนจนกระทั่งเป็นศาสนาสำคัญที่ชาวจีนนับถือนอกจากนี้ศิลปะอินเดียยังมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ศิลปะบางอย่างของจีนเช่น ประติมากรรมที่เป็นพระพุทธรูป เป็นต้น ส่วนภูมิภาคเอเชียกลางและตะวันออกกลางนั้น เนื่องจากบริเวณที่เส้นทางการค้าสายแพรไหมผ่าน จึงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนำอารยธรรมตะวันตกและจีนมาพบกัน อารยธรรมจีนที่เผยแพร่ไป เช่น การแพทย์ การเลี้ยงไหม กระดาษ การพิมพ์ และดินปืน เป็นต้น ซึ่งชาวอาหรับจะนำไปเผยแพร่แก่ชาวยุโรปอีกต่อหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงกันบ้างครับกับความรู้ที่ได้เกี่ยวกับอารยธรรมจีนจากวิดีโอชุดนี้ หวังว่าท่านที่กำลังเรียนเกี่ยวกับอารยธรรมจีนจะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว ผม ปะเชง ซูชิหมิง ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ